ใช่ไม่มี
โยมหลวงพ่อคุณบอกว่าไง ถ้าอยากขายได้ก็ไม่ยากตามใจคนซื้อ
อำเภอแม่อายนะครับ
ขายได้นะโอ้จริงๆนะ
ซึ่งถ่ายของวัดท่าตอน
ตามใจคนขาย
เนี่ยที่วัดนี่กำลังจะซื้อที่
อากาศก็
เขายังไม่
ดีพอสมควรครับ
ว่าบอกราคาเท่านี้เขาบอกว่าต้องเท่านั้นคือว่า เขาก็อยากขายเราอยากซื้อแต่ว่าเรื่องราคามาติดเรื่องราคาแล้วว่าซื้อซื้อที่เขาเป็นว่า ซื้อที่วัดเลยนะ
นี่เขาเอาไปเดินเมื่อเช้า
ไปโยมทำ
ถ้าฝนไม่ตกนี่ไปแต่เช้าเลยฝนมันตกมามันไม่ไป
ได้ดูวิวธรรมชาติค่ะ
ตอนแรกว่าจะไปแต่เช้า
เพราะว่ามีแม่น้ำแม่น้ำกกเขาว่าแม่น้ำกก แม่น้ำผ่าน
อืมดู
บรรยากาศบรรยากาศดีไหม สุดยอดมันบรรยากาศ นู่นน่ะนู่นน่ะเขาไปทำยอดเขาน่ะไม่ธรรมดานะ
ทำอะไรอยู่คะวัดเหรอคะ
วัดเจ
ให้จะคุดให้ด็อกเตอร์ไปเลย
รับเองรับเองกับหลวงพ่อเลย
มามารับกับหลวงพ่อ
อยากรุ่งเรืองก้าวหน้า
โอ้โห
ขายที่ได้
จะเริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ใช่ เอาปิ่นโตไปถวายพระทุกวัน
นี่อยู่ข้างวัดอยู่แล้วครับ
นะ
ข้างวัดตลอดบ้านไปวัด
แจกกันนะ
สวดมนต์ทุกวันเสาร์
โอ้ดีดีตรงที่วัดครับ
สวดมนต์ที่วัดตลอดไปสวดมนต์เป็นอบตครับอบต
โอ้ดีดีโอ้โหเข้าไปช่วยเนี่ย ต่อ วัดอะไรเนี่ย บ้านบ้านรับราชการที่โรงเรียนนะ
โอ้โหอากาศ
เป็นไงบ้าง
ไม่หนาว
เนี่ยพวกเนี่ยฐานะยังที่วัดเป็นดูแลนะ ไปติดติดแม่น้ำเนี่ย
ดูเอาโอ้ไปอยู่กันยอดเขานู้นขึ้นไปไงนู่นเห็นไหมแล้วรถขึ้นไปเนี่ยทิ่มขึ้นไปเห็นไหมเนี่ยทางเหมือนทางเลยที่โบโบขึ้นไปเนี่ย
สมเด็จสมเด็จที่วัด
อ๋อไม่ใช่
ชั้นเก้าชั้นเก้า
ไม่ใช่อ๋อชั้นเก้าใช่ใช่ใช่ ที่เราขึ้นไปน่ะ
เขตนี้
ตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก โน จัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง นามบัตรอยู่ในนี้นะอยากจะมาเมื่อไหร่ก็ฮัลโหลฮัลโหลเมื่อวานนี้มีเบอร์เนี่ยฮัลโหล นั่นแหละฮัลโหลฮัลโหลมาได้เลย
พัฒนาการ
ผมมีปัญหา
อามเริ่มถ่ายรูป
ต้องต้องโทรมาก่อนดี อ่ามีใครยังไม่ได้
พ่อนั่งก่อนพ่อนั่งก่อน
เอามาเอาเอามามามา อย่างอีกกี่คนยังไม่ได้อีกกี่คน ฮะ อีกกี่คนนะ สี่สี่
พระอีก
พอพอสี่
ห้าทั้ง
ห้าห้าทั้งห้าทั้งอะไร เอาพระตะกองตายกองตาย แล้วก็อากาศหนาวไหมเมื่อวานเนี่ย
ไม่หนาว
ไม่หนาวฝนจะตก ปีนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะฟ้าฝนไม่
นะจะร่มเย็นนะนะ
ใช่ ทำทำท่าทำท่าจะตกอยู่เรื่อย
คนจีนเขาเก้าสองหนนี่
ฮะ
คนจีนก็เดินเก้าสองหน
อะไรยัง
แม่ มีปัญหามีปัญหา เอามามาเอาหลักฐานหน่อยเอาหลักฐานหน่อย
ไปไปท่ากระบือให้อดเพลเลย
เออโธ่
ไปวัดปากน้ำก่อน
มา เอาเอามากัน
เดี๋ยวกลับไป
ห้าคนห้าคนกลับพ่อ ห้าคนห้าคน
เดี๋ยวกลับไปให้ละถ้าคุณทำบอกว่าโอ้ย
นี่
ฮะ
เชียร์เชียร์ต้องต้องให้เข้าประตูนะ อย่าเฉียวนะ
ไม่เฉียวนะไม่เฉียวไม่เฉียว
นี่นี่เขาเขาเชียร์ว่า number one number one ผมเป็น number two จะให้เชียร์เป็น number one ได้ยังไงยังไม่รู้
อย่าอย่า หลักฐานมันฟ้อง เดินที่วัดปากน้ำมีเหรอ
ไปเอาไปให้ไม่เอาไปให้ ยนต์พุทธอ่ะ
จะคุณผมก็เลยลาเลยนะ
เอาละเดินทางปลอดภัยนะ
ครับ
คุณรักษาธรรมะคุ้มครอง มีโอกาสเมื่อไหร่
จะมา
มาได้ มาได้ หลวงพ่อ
โอ้โห
พ่อยินดีต้อนรับฐานแน่